กราบสวัสดี FC สุขุสุคนครับมื้อนี้หลอดมีรายการบั้งไฟวันที่ 29 เมษายน 2568 ณ ฐานจุดบ้านน้ำอ้อมนะครับตำบลน้ำอ้อมนะครับอำเภอค้อวังนะครับจังหวัดยโสธรนะครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่ 1แอดเทวดานะครับผมบั้งที่ 2สราชวงศ์บั้งที่ 3ศรีธนนชัยนะครับบั้งที่4นะครับไพสีทองนะครับบั้งที่5สพรพิมล6โพเจริญ7วุฒิชัยเบิกฟ้า8จันดีเบิกฟ้า9ลูกชายผู้น้อย10โอบเจริญ11นครหลวง12จอเจริญสุข13ชัยเจริญ14เถ่าซ้ำหน่อย15หนุ่มเมืองศรี16สอธนา17กุ้งเจริญทรัพย์18บุญหลายนะครับ ตุลาการโดยไอซิมงคลล่าสีบวกลั่นธรณีนะครับรับประกันคุณภาพโดยทีมงานเบิร์ดอากาบวกน้อง ปกป้องนะครับบวกเสียไม้นะครับมีค่าประกันภัยนะครับผม น่าจะเป็นผักสนามนะครับมีค่าเข่านะครับผม ผู้ใดใกล้มองใดก็ไปมองหันก็ได้นะครับมือลุงหลอดมีรายการทั้ง3บ้านเลยนะครับผมแต่มองนี้ละ ซื้อบังไฟนะครับขายบังไฟยักษ์ใหญ่นะครับบังไฟเป็นตะเชียมองนี้หลายที่สุดนํนะครับผมเลือกเชียร์ได้เลยนะครับลุงหลอดอยากตีกเบอร์สุอันพุ่นละนะครับ <laughs> เป็นความชอบส่วนตัวนะครับเอาจากเกียรติบังก็พอนะครับไผ่สีทองนะครับผมสอพรพิมลนะครับวุฒิชัยเบิกฟ้านะครับจันดีเบิกฟ้านะครับลูกไส้ผู้หน่อยนะครับโอบเจริญแล้วก็สุดก็อีกบางหนึ่งกุ้งเจริญทรัพย์นะครับโอ้วิ่งตั้งไฟแบบ ความชอบส่วนตัวของหลอดได้คัดมาแล้วนะครับ7บังเลยครับมักเน้นๆนะครับแต่มันมีบังไฟแอบแสบของหลอดนี่ครับศรีธนนชัยนะครับบังไฟแอบแสบนะครับนครหลวงก็แอบแสบนะครับ หนุ่มเมืองศรีก็แอบแสบนะครับ สอธนานี่ก็แอบแสบได้นะครับ <laughs> อย่าลืมนะครับโพเจริญแห้งแอบแสบหลายนะครับโอ้โหบังไฟนี่แบบ กินกันลูกผ่านเลยที่เดียวนะครับที่เดียวเชียวนะครับผม ความชอบส่วนตัวนี่บอกไว้ก่อนนะครับติ๊กสีแดงนั่นนะครับ7บังนั่นนะครับเป็นความชอบส่วนตัวอีหลีอีหลอนะครับผมบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผม ส่วนบังไฟแอดเทวดาสราชวงศ์ลุงหลอดว่าราคามันสูงนะครับสูงบ่สูงธรรมดาสูง มากๆเลยนะครับพลาดนิดเดียวแพ้เลยนะครับ โอ้อันตรายอยู่ครับช่วงนี้นะครับผมก็นั่งเบิ้งก็ได้เชียร์ในใจก็ได้นะครับลุงหลอดก็เอากำลังแรงใจซอยเชียร์แอดเทวดาซอยเชียร์สราชวงศ์นะครับก็พอแล้วนะครับมีค่าเข้านำนะครับมืออื่นนะครับมีค่าประกันภัยส่วนบุคคลนำนะครับผู้ใดไปก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับแต่รายการบังไฟนี่โอ้โหเหลือเกินนะครับรับรองเลยนะครับว่าเจ้าเห็นแล้วเจ้าต้องหัวใกล้ฐานเจ้าต้องอดบ่ได้นะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ